สงครามเย็นคือ สงครามระหว่างกลุ่มประเทศโลกเสรีธิปไตยและกลุ่มประเทศคอมมิวนิสต์ ทั้งสองฝ่ายพยายามต่อสู้ด้วยวิธีต่างๆ ยกเว้นการทำสงครามอย่างเปิดเผย สงครามเย็นเป็นผลกระทบมาจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและสงครามโลกครั้งที่สอง โดยในตอนนั้นทวีปยุโรปเป็นศูนย์กลางเมืองและเศรษฐกิจ แต่สูญเสียอำนาจและอิทธิพลให้กับสหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียต ซึ่งสหภาพโซเวียตเป็นตัวแทนฝั่งคอมมิวนิสต์ และสหรัฐอเมริกาเป็นตัวแทนฝั่งเสรีธิปไตย
สหรัฐอเมริกาเป็นประเทศแรกที่ผลิตอาวุธนิวเคลียร์สำเร็จในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง และยังได้รับความเสียหายจากสงครามน้อยมาก ทางสหภาพโซเวียตถึงจะเสียหายไปบ้าง แต่ก็สามารถฟื้นตัวมาได้ไว เพราะพื้นที่ที่กว้างและทรัพยากรธรรมชาติที่มาก จากนั้นทั้งสองฝ่ายก็พยายามขยายอิทธิพลต่อไป โดยอาศัยประเทศที่เคยช่วย และหาประเทศที่มีอุดมการณ์เดียวกันให้มาอยู่ด้วยกัน เพื่อต่อต้านการขยายอิทธิพลของอีกฝ่าย
สงครามเย็นเริ่มขึ้น สหรัฐอเมริกาจึงเริ่มนโยบายเพื่อรักษากลุ่มประเทศประชาธิปไตย ได้แก่ ไทย มาเลเซีย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ และสิงคโปร์ โดยให้ความช่วยเหลือทางด้านเศรษฐกิจ สนับสนุนให้ประเทศไทยมีบทบาทในเวทีการเมืองระหว่างประเทศ โดยให้ประเทศไทยเป็นสมาชิกสหประชาชาติ สหรัฐอเมริกาให้ความสนใจทางยุทธศาสตร์ของไทยในการต่อต้านคอมมิวนิสต์ภายใต้การนำของจอมพล ป. พิบูลสงคราม สหรัฐอเมริกาได้ขยายนโยบายความมั่นคงร่วมกันในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยการทำสัญญาพันธมิตรทางการทหารกับประเทศไทย ฟิลิปปินส์ อังกฤษ ฝรั่งเศส ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ และปากีสถาน โดยมีสนธิสัญญาว่าจะช่วยเหลือทางการทหารและป้องกันแบบทวิภาคีกับอีกหลายประเทศ มีจุดมุ่งหมายเพื่อต่อต้านคอมมิวนิสต์
สหภาพโซเวียตในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สหภาพโซเวียตได้ให้ความสนใจกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพราะต้องการขยายอิทธิพลลัทธิคอมมิวนิสต์ โดยร่วมมือกับสหภาพประชาชนจีน ด้านการสนับสนุนลัทธิคอมมิวนิสต์ในอินโดจีนผ่านพรรคคอมมิวนิสต์ ในเวียดนาม ลาว และกัมพูชา สหภาพโซเวียตได้จัดตั้งองค์กรคอมมิวนิสต์เพื่อช่วยเหลือทางด้านเศรษฐกิจและเทคโนโลยีระหว่างสหภาพโซเวียตและกลุ่มประเทศพันธมิตร องค์กรคอมมิวนิสต์มีวัตถุประสงค์เพื่อต่อต้านแผนการมาร์แชลของสหรัฐอเมริกา
บทบาทของสหภาพโซเวียตในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ 1. องค์กรโดมิโน เป็นองค์กรกลางของสหภาพโซเวียตที่จะควบคุมดูแลกลุ่มของคอมมิวนิสต์ ให้มีระบบเศรษฐกิจตามรูปแบบสหภาพโซเวียต 2. สหภาพโซเวียตเข้ามาองค์กรนี้ ให้มีกลุ่มสมาชิกยอมรับว่า เงินรูเปียเป็นเงินมาตรฐานในการแลกเปลี่ยนภายในกลุ่มสมาชิกสหภาพโซเวียต ยังน่าจะตั้งสำนักงานคอมมิวนิสต์หรือคอมินฟาร์มขึ้น เพื่อเป็นกระบอกเสียงโจมตีฝ่ายประชาธิปไตย